สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมมีสาย เวสป้านะ สายเรโทรนิดนึงนะ สายสกูตเตอร์แบบสายคนชอบแบรนด์ของตัวเวสป้านะ ผมมีเวสป้านะครับ GTV 300 HPE โอ้ย ภาษาอังกฤษเก่งเหลือเกิน <laughs> มานำเสนอเพื่อนๆกัน คันนี้ต้องบอกว่าไฮไลท์ครับ รถปี 2023 นะ รถปีที่แล้ว แล้วก็ สภาพ เหมือนรถใหม่ ต้องบอกว่าเหมือนรถใหม่เลยนะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าสติกเกอร์เนี่ย หลายจุดเลยนะ เนี่ย ยังไม่ได้แกะเลยนะ สติกเกอร์ต่างๆนะ นี่ตรงปั๊มเบรกก็มีสติกเกอร์อยู่ ให้ดูก่อนนะว่า นี่สติกเกอร์ยังไม่ได้แกะเลย ยังไม่มีใครซ้อนเลยอ่ะ คือจะบอกว่ามันเป็นรถใหม่ก็ว่าได้นะ <laughs> แต่อันนี้เป็นรถมือสองครับ ก็น่าจะเป็นมือสอง ในตลาดตอนนี้น่าจะมีคันเดียวอ่ะ ที่เป็นตัวโฉมนี้ นะครับ ตัวนี้ก็เป็น GTV เนี่ยจะเป็นไฟล่างนะ นี่ตะเกียงล่างเขาเรียกตะเกียงล่างอยู่ที่บังโคลนหน้า ดูคลาสสิกสวยงาม แล้วคันนี้ พอมันมีสีตัดเป็นสีส้มเนี่ย มันดู racing ดีนะ มันดู racing มากเลย นะครับ แล้วก็โฉมนี้เนี่ยบอกให้เลยนะ ช่วงล่างมีการปรับเปลี่ยนใหม่หมดแล้วนะ คือใครที่เคยขับ 300 ตัวเก่าอยู่เนี่ย พอมาขับโฉมนี้เนี่ย รุ่นใหม่เนี่ย ขับดีกว่าคนละเรื่องเลย โช้คหลังเนี่ยปรับ preload ได้ด้วยนะ นี่ นะครับ มาพร้อมระบบเบรก ABS นะ แล้วก็มีระบบ ASR นะครับ ป้องกันลื่นไถลนะของลิขสิทธิ์ของ Vespa เขานะครับ แล้วก็ อันนี้จะเป็นแบบ แฮนด์เปลือย เหมือนอารมณ์เหมือนแฮนด์เปลือยนะ เหมือน Vespa สมัยก่อนนี่ดูจอ ผมชอบจอมากเลย คล้ายๆพวกตระกูล ถ้าเป็นรถยนต์ก็เป็นมินินะ จอนี่มันแบบ ดูคลาสสิกมากเลย ตอนแรกมองเหมือนก็จะปรับองศาได้ ปรับไม่ได้นะ <laughs> นี่ดูสภาพรถนะ ใหม่มากนะครับ ใหม่มาก นี่ สติกเกอร์ที่ปั๊มเบรกอ่ะ เนี่ย ยังไม่ได้แกะเลย คันนี้ไม่ใหม่ได้ไงครับ วิ่งหลักร้อยโล เดี๋ยวให้ดูนะ แล้วก็เบาะสวยอยู่แล้ว คือมันเหมือนรถใหม่เลย ผมมองหาตำหนิคันนี้ไม่เจอแล้วกัน ไม่มีตำหนินะ ยังหาตำหนิไม่เจอ นะครับ อุปกรณ์ก็ครบเหมือนรถใหม่ กองอยู่ตรงนู้น เดี๋ยวผมพาไปดูอีกทีหนึ่ง คันนี้มีของแต่ง นี่ครับ ชิ้นนี้เป็นของแต่งนะ ของเดิมมันจะไม่มีตัวรับตรงนี้นะ ไม่มีตะแกรงชุดนี้ นะครับ จะเป็นแค่มือจับให้เป็นของแต่ง เบาะตูดมดนะครับ ตัวครอบเบาะ คนซ้อนเนี่ย หรือเขาเรียกเบาะตูดมดเนี่ย อันนี้ก็เป็นของแต่งนะ งานแท้นะครับ สีเดียวกับตัวรถเลย ราคาไม่ถูกนะ พวกนี้ของแต่งเวสป้านี่แพงทุกตัว นะครับ ถอดออกได้นะ ใช้ ไขน็อต2ตัวขันออกได้แล้ว นะครับ มีของแต่ง1มีของแต่ง2มีของแต่งไล่ข้างมาด้วยนะ ชุดแต่ง คันนี้บอกให้เลยว่าวิ่งกว่ารถเดิมๆแน่นอน ไล่ข้างมาแล้ว แล้วก็คอ ID เป็นสแตนเลสด้วย เดี๋ยวเปิดให้ดูดีกว่า ก่อนนะ เดี๋ยวเปิดให้ดู โคตรใหม่อ่ะ โอ้ งานดีขึ้นเยอะนะเวสป้านี่สติกเกอร์เดิม ยังอยู่อ่ะนี่เวสป้าข้อดีของเขาคือถอดตรงนี้ได้ <laughs> นี่ เดินคอ ผมมองน่าจะเป็น ไทเทป่ะ เหมือนไทเทมากกว่าสแตนเลส <laughs> น่าจะเป็นไทเทมากกว่า ตัวคอไอดีนะ ที่เข้ากองอากาศนะครับ คันนี้ใหม่แบบเนี่ยน็อตเดิม mark เดิมอะไรยังอยู่ครบ แต่ว่าก็แอบ แต่งแบบ racing มานิดนึงนะ เพื่อการขับขี่ที่สนุกมากขึ้นนะสำหรับคันนี้นะครับ นี่ แล้วก็ ดูหน้าจอผมจะให้เห็นหน้าจอ นี่ welcome นะ วืดนี่ ขึ้นมาแบบดิจิตอล 100% นะครับ แล้วก็สวยนะครับ ABS ขึ้นปกติเลขไมล์ครับ608 กิโลโคตรใหม่ มีเกจความร้อนให้แล้วนะ นี่น้ำมันเครื่องเกจความร้อน กดโหมดตรงนี้ก็ได้นะ โหมดก็อัตราการสิ้นเปลืองน้ำมัน โวลต์ไฟนะ มีระบบ ASR เดี๋ยวสตาร์ทให้ฟังเสียงดีกว่า เครื่องยนต์นิ่งๆเงียบๆครับ แต่บอกให้เลยคันนี้ เนี่ยรอบมาเร็วมาเร็วอันนี้ traction control ตัดอยู่ นะครับ แต่เดิมอยู่นะ ถ้าเวสป้านี่เสียข้อเสียอย่างเดียวนะ ไม่มีไฟขอทางนะ ไฟฉุกเฉินอะไฟผ่าหมากไม่มี เลยโชว์ไฟไม่ได้ นี่ไฟเลี้ยวนะ เป็น LED นะ แล้วเขาเป็นแบบเป็นเส้นๆนะ ดูสวยงามนะครับ ไฟเลี้ยว ส่วนไฟเบรกเนี่ยสวยอยู่เลยนะครับ นี่ เป็นแบบ LED ทั้งระบบนะครับ นี่ สวย ไฟท้ายนี่เขาสวยเลย ไฟหน้าสวยกว่า ไฟหน้าเป็น Full LED มีไฟ daytime นะครับ เป็นแบบนี่เลยนะครับ แล้วก็เปิดไฟเลี้ยวก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ เป็น LED ทั้งระบบนะ ไม่ใช่ไม่มีหลอดไส้ละ นี่ไฟหน้า ไฟต่ำแล้วก็ไฟสูงนะครับ รีเฟกล่างจะเป็นไฟสูง นี่ เป็นบัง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 สวยนะ นี่ดู เน็กไทด้านหน้าตัดสีส้มและสีเนี้ย โคตรสวย ในเล่มเนี่ยลงว่าเป็นสีน้ำตาลนะมันเป็นน้ำตาลอ่อนๆนะ นี่ล้อแม็กนะครับเป็นลายใหม่ละ ลายเหมือนกับกังหันนะใบพัด นะครับ แล้วก็มีการเล่นสติกเกอร์แบบ ตัดสีส้ม ซ้ายขวารุ่นนี้มีหม้อน้ำนะครับซ้ายขวา นี่ จานเบรกยังแทบไม่สึกอะนะครับ นี่สติ๊กเกอร์ตรงนี้ยังอยู่โดนน้ำไปแล้วเพราะผมเอาไปล้าง รถเพิ่งจะโดนน้ำครั้งแรก นี่ ใหม่มากหน้าจอสวยงามนะครับ ปรับโหมดตรงนี้เปิดเบาะตรงนี้นะครับขอแขวนของต้องมีนะเวสป้ามันต้องมีขอแขวนของ นี่ แล้วก็เกะด้านหน้านะครับกดลงไป อันนี้เป็นช่องเก็บเครื่องมือนะอยู่ข้างนี้ แล้วก็มีช่องชาร์จ USB ให้ด้วยนะครับตรงนี้นะ อันนี้เป็นกล่องฟิลเขา เก็บถุงมือได้หน่อยนึงอะ <laughs> ส่วนใหญ่ก็เก็บข้างล่างนะมีคนดู ตัว forward นะ ไม่มีรอยครับกริบมากคันนี้กริบมากขอได้ดับเครื่องก่อนนะ ส่วนกุญแจเนี่ยนี่ดับเครื่องก็จะเป็นแบบนี้นะแล้วก็จะมี CU C can turn on เอ้ย you can turn on โอ้ ภาษาอังกฤษแปลว่าอะไรวะ <laughs> มาดูรีโมทเขานะ นี่ ไฮเทคไหมคือเป็นรีโมทแบบนี้แล้วอะ ล็อกรถได้นะ นี่ล็อกรถได้นะนี่ ประมาณนี้นะ ทะเบียนก็45 4503เฮ้ย วันนี้วันที่15เนี่ยวันนี้หวยออกงั้นเดี๋ยวผมรีบลงคลิปก่อนเลยโหลดคลิป YouTube คันนี้ก่อนเผื่อใครไปแทงหวยนะ ถูกแล้วก็ต้องมาซื้อรถผมนะ <laughs> ถือว่าเป็นการใบ้หวยในตัวนะครับ กริบมากสภาพนะครับท่อเนี่ยยังดำเงาอยู่เลย นะครับ สภาพเนียนตาเนียนใจคันนี้ ราคารถใหม่เนี่ย ถ้าผมจำไม่ผิดนะ232,000นะน่าจะประมาณนี้นะ น่าจะประมาณนี้232,000หรือเปล่า ไม่ค่อยชัวร์เท่าไหร่แต่น่าจะประมาณนี้แหละ200,000กว่าบาทนะครับแล้วก็ ที่ผมลองขับเนี่ยอัตราการเร่งแซงคันนี้ดีมากนะครับอาจจะได้เพราะชุดข้างนะชุดไล่ข้างมา ผมไม่แน่ใจว่าเขาใส่สำนักอะไรนะแต่เจ้าของเนี่ยบอกเลยว่าไม่ธรรมดานะ รถที่บ้านแกนี่ แต่งทุกคันแต่งของดีๆทั้งนั้นนะครับเป็นลูกค้าประจำอยู่นะครับแล้วก็ มีตัวนี้ให้ด้วยนี่ตัวชิวหน้าเขาเรียกชิวนะบางทีเขาเรียกครอบไม้นะแต่ว่าในภาษาของเวสป้าเขาเรียกว่าชิวหน้านะครับตัวกันลมตัวนี้ผมมีสีส้มให้อีกชุดหนึ่งนะเป็นของแต่งจะเป็นสีส้มทั้งอันเลยนะครับมีให้ด้วยของใหม่นะครับเราไม่เก็บนะของมีของมาเราก็ให้ไปด้วยนะ อ๋อราคา 232,900 บาทนะนี่ ประมาณนี้นะครับ สภาพรอบคัน คันนี้ผมขายนะผมได้มาแพงนะผมบอกให้เลยว่าคันนี้รถมันสวยก็ได้ลูกค้ามาแรงอยู่นะครับเพราะว่ามันเหมือนรถใหม่เลยแหละแต่ถ้าเกิดใครที่อยากได้รถใหม่อยู่แล้วก็อยากซื้อเงินสดนะผมว่าคันนี้มันก็ถูกไป 30,000 กว่าบาทได้อยู่นะ 30,000 กว่าบาทนะคันนี้ผมเปิดขายที่ 199,000 บาทนะครับ สนใจติดต่อ 083-4414111 นะครับ 199,000 บาทเราไปดูอุปกรณ์ ที่ เหลือตรงนี้กัน <laughs> วางไว้เป็น ไอ้นี่เลย เรามานั่งดูกันเมื่อยละ อุปกรณ์ก็จะ ประกอบด้วยสมุดนะ มีประวัติของตัวเวสป้านะครับคู่มือการใช้งานเบื้องต้น ภาษีเนี่ยมันหมดเมษาพอดีเพราะว่ารถเนี่ยลูกค้าซื้อเมื่อวันที่1เมษาใน book service เนี่ยนะ1เมษาน่าจะไม่ผิด1เมษา นะครับ ออกรถมาเดี๋ยวผมเปิดดูให้นะ โอเค ขออนุญาตปิดชื่อลูกค้านี่ ออกรถมาเมื่อ1เมษานะ2567นะปีที่แล้ว นะครับออกที่เนรมิตมอเตอร์เพชรเกษมแถวร้านเลยบางแค นะแล้วก็คันนี้ service ตอน500กิโลแรกแล้วนะครับจริงแล้ว service 1,000 โลนะแต่ลูกค้า service 500เลยเปิดให้ดูก่อน นี่ service ตอน587เพิ่งจะ service ไปนะครับเมษา แล้วก็จอด นี่เปลี่ยนน้ำมันเครื่องเปลี่ยนน้ำมันเฟืองท้าย O-ring กรองเครื่องนะครับเช็คอีกทีก็ 5,000 กิโลนะ ใช้ไปอีก 5,000 กิโล <laughs> เจ้าของเดียวนะครับ รถมือเดียวในเล่มนะครับเล่มไม่มีชำรุดสูญหายแน่นอนนะครับรุ่นปีคศ 2023 เวลาผมขายรถเนี่ยผมจะย้ำนะครับว่า ปีที่ผมลงคือเป็นรุ่นปีคศไม่ใช่วันที่จดทะเบียนนะครับเพราะบางคันมันก็ลากจดเนาะเครื่องมือติดรถอยู่ครบนะครับอันนี้คู่มือการใช้งานแมนนวลนะครับภาษาไทยด้วยโห ใครใช้ไม่เป็นไปอ่านครับอ่านแล้วเดี๋ยวก็เป็น <laughs> อันนี้เป็น accessory ไอตัวเกี่ยวเบาะสำรองแล้วก็ วิธีการติดตั้งตัวเบาะตูดมดเนาะ นี่เขาก็จะมีมาให้ประมาณนี้เลย เก็บมาอย่างเรียบร้อยนะ นี่ประมาณนี้ ไม่รู้มันเป็นแบรนด์อะไรของประเทศอะไร แต่ผมคิดว่าน่าจะเป็นของทางยุโรปเลยแหละ นี่ มันเป็นของ PGO เลยนะ ตัวครอบเบาะนั่นน่ะ มันเป็นงานแท้ มันไม่ใช่งานก๊อปปี้ ประมาณนี้ภาษีผมต่อให้แล้วนะครับ เพราะว่ามันหมดพอดีเนาะเมษา มันหมดไปแล้ว ผมไปต่อภาษีให้เรียบร้อยพรบเรียบร้อยนะครับ สนใจไงก็ติดต่อสอบถามได้ที่ 0834414111 นะครับสำหรับ Vespa 300 GTV HPE โอ้ ชื่อยาวไปไหน <laughs> โอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อคันนี้เลยนะ BMW C650 Sport รถไมล์แค่ 11,000 กิโลแท้ๆนะครับ เดี๋ยวมาอัปเดตกันนะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวรีบลงก่อน เดี๋ยวเผื่อเพื่อนๆจะแอบไปซื้อลอตเตอรี่ นี่ 4503 นะ มี7ข้างหน้าด้วยไม่รู้ใครจะไปเล่นตัวไหนก็ลองไปเลือกดู <laughs> แต่ถูกแล้วก็มาแจ้งกันให้ผมฟังได้แล้วว่าถูกเผื่อมันจะออกนะ <laughs> โอเค ขอบคุณที่ติดตามแล้วกันนะครับผมสวัสดีครับ